นี้เรามาเสริมแหนบให้กับรีโวนะครับ เป็นรีโวตู้ทึบนะฮะ เสริมแหนบระดับ 2 ตันครึ่งถึง 3 ตันนะครับ คันนี้ใช้งบแบบประหยัดประหยัดนะครับ ก็คือเราไม่ได้เสริมแหนบอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เราทำการยืดทรงนะครับ ยืดทรงก็คือยืดระยะในการยืดหยุ่นของแหนบทำให้ประหยัดงบด้วย แล้วก็สามารถแบกน้ำหนักได้มากด้วยนะครับ มาดูกันชุดแหนบนะครับ จะมีแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับ ใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นเท่านั้น แล้วก็จะมีลูกยางปลายแหนบให้นะครับ ระยะในการยืดหยุ่นรถเบาก็จะไม่กระด้างนะครับ ชุดแหนบเราจะมีแหนบเดิมชุดบนนะครับ แต่เราใช้วิธีการใช้แหนบขั้นกลาง 1 แผ่น เพื่อจะให้แหนบนั้นมีระยะห่างได้ แล้วก็ขับนิ่มได้ แต่เรื่องการแบกน้ำหนักนั้นก็ยังแบกได้ครับ 2 ตัน 5 ถึง 3 ตัน สบายๆครับ แบบนี้ไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับ แหนบด้านหลังนะครับ เราทำการดัดโค้งให้นะฮะ ดัดโค้งให้เพื่อจะใส่ลูกยางให้บางลง แล้วก็ให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวขึ้น ใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดนะครับ มีเหล็กรัดแหนบกันแหนบบิด แล้วก็พระเอกเลยก็คือตรงเตงนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องรถจะสูงขึ้นมาสัก 1 นิ้วนะครับ ตรงเตงเนี่ยจะทำให้แหนบเนี่ยยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ โอกาสที่แหนบยืดหยุ่นได้มากขึ้น ก็จะทำให้แหนบรับน้ำหนักได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเปลี่ยนตรงเตงแล้วรถจะสูงขึ้นมาอีก 1 นิ้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถสูงนะครับ แหนบทรงนี้เอาแบบงบน้อยๆนะครับ งบแบบประหยัดประหยัดก็ได้ แล้วก็เอาไปแบกได้ที่น้ำหนัก 3 ตัน ไม่นั่งเพลาแน่นอนครับ โอเค ก็จบไปอีกหนึ่งลำนะฮะสำหรับรีโวครับ คันนี้เป็นรีโวตู้ทึบนะฮะ เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นเท่านั้นเอง ท้ายรถสูงมานิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้เน้นทรงก็เอาทรงนี้แหละครับ ไปใช้แบกไปเลยครับ 2 ตันครึ่งถึง 3 ตันใส่ได้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ